อ่ะสวัสดีทุกคนนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเปิดกาชาของ Tower of Fantasy นะคะ ของช่อง AjummasCH นะคะ เป็นการเปิดกาชาอ่าครั้งแรกนะคะ เออเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะได้อะไรไหมนะ เรื่องนี้อ่ะไปที่หน้าร้านค้าจะเบียงนะคะอ่าเปิดมาก็ผิดแล้วหนึ่งเลิศคำสั่งพิเศษนะคะงงมากเสบียงพิเศษกับคำสั่งพิเศษดิตู้ทองเนี่ย ทุกๆสิบโลมันจะการันตี SSR หรือ S S R S S เออ เอส อาร์ หรือ SSR นะคะเออ เอส อาร์ หรือสูงกว่าหรออ่ะมาดูดีกว่า นี่ของจริงอยู่สีทองอันนี้ เออ มาของจริงทองแน่นอน ทองแม่เจ้าแม่หวนหวนว่าลืมเอายันเจ้าแม่หวน วอนเจ้าแม่หวนหวนนะ ต้องทองเท่านั้นเจ้าแม่เป้งทองแม่แม่ตำนานของช่องหน่อยแม่ โห ม่วงช้าขนาดนี้นะคะ ฉันว่ามีอะไรบ้าง เอส อาร์ อยากได้ตัวเลิศๆนะ เอส อาร์ อยากได้ครบทุกตัวก็ดีเหมือนกันนะ เอส อาร์ ไม่ออกเลยเหรอ ไม่ปืนจอมทำลาย เอ๊ะ มันน้ำแข็งอีกแล้วเหรอ น้ำแข็งเยอะจริงๆนะคะ เห็นเขาบ่นกันมันมีแต่ตัวน้ำแข็งจะบอกแล้ว เกมเวนด้วยนะ อ่าได้อีกสิบโลนะคะสิบโลสุดท้าย แค่นี้หรอไม่เห็นได้ เอส เอส อาร์ เลย โอ้ชั่วจริงๆเลยโอ้โห เธอม่วงสนั่นเลยมีโอกาสได้จริงๆหรอ เอส เอส อาร์ เนี่ยคือชดค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปกดอีเอลซ่าในที่มันแจกตัวหนึ่งนั่นนะจบๆหรือได้อีกที่อีกแล้วหรอ อีง้ำอีกแล้วหรอ จบแล้วเกมนี้ไม่รักฉันหรอ โอ้เกมมันไม่รักอ่ะถ้าไม่ลดก็เชิดใส่จ้าเออเดี๋ยวละเอออ่ะมานะคะอีกสิบโลเขาบอกสามสิบโลแรกการันเตอร์ทูการันตี เอส เอส อาร์ นะ มาดูว่าเราจะได้ตัวอะไรนะคะ เออ ขออันนี้ได้ไหมมันเอามี เอส อาร์ ออกให้เพิ่มไหมอยากได้อยู่อ่ะมาลุ้นเลยต้องมาเม็ดเยอะมอดทองอยู่แล้วใช่ปะเออเดี๋ยวดูหน่อยสิอีสีทองมันเป็นยังไงโอเคเห็นนี่มันเป็นบุญตาหน่อยสิอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองมาลุ้นว่าจะเป็นอะไรกันจะเป็นเจ้าแห่งน้ำแข็งไหม เออ ไม่รอดอ้าย อ้าย โอ้ยฉันอยากได้ อ้าวแล้วฮิวล่ะไม่ได้ฮิวตายห่าละอีวิน ปลดดาวหนึ่งแล้วค่ะ ซี หนึ่งค่ะ จบ อีไวโอเลตอีเวน หน่อย ตัว สีแดงนะออกว้าย อุ้ยได้สองตัวเลยเหรอ เลิศถือว่าคุ้ม ปืนไฟปะ โหปืนคู่ Elemental Mastery Star หน่อยแน่อุ้ยได้ ซี หนึ่ง สองตัวนะคะเลิศอยู่ มา ม่วงเท่านั้นดังนี้ ม่วงฮะม่วงฮะม่วงม่วงมันก็ม่วงสิวะ <coughs> ทองสิคะ เปิดแบบปล่อยใจสุดๆอุ้ยแดงไหมกลิ่นแดงอยู่นะเนี่ย มีแดงค่ะ แดงก็บ้าแล้ว อุ้ยอยากได้ เอส อาร์ ใหม่มี เอส อาร์ ใหม่ไหม น่าจริงแจกเม็ดแดงสี่เออเนาะน่าจริงแจกเม็ดแดงสิบเม็ดสี่โอ้ยได้ได้เดือนนั้นอะ มายัง จะว่านะถึงแปดสิบโลแน่ ถ้าเล่นไปสักอาทิตย์หนึ่ง <laughs> รู้ว่าเป็นเมนแต่ก็ไม่แบบ อ่ะปลดดาวละกันมันควรเผื่อแผ่ไหมเรื่องนี้ ทองแหละทองต้อนรับเบอร์สอง อี พี สองนะคะ ตุ๊บ ทองไหม ทองแหละ ทองไหน ถ้าม่วงเร็วอ่ะมันก็ทองเร็วนะ อ่ะไม่เป็นไรอ่ะมันลุ้นละกัน ถ้ามาอย่างเงี้ยก็ ซี หก ไปเลยถ้ามันจะรักฉันก็ ซี หก ไปเลย ฉันพูดนะแค่นี้ ลบเหรอ มาไหมอ่ะถ้ามาหัวเราะนะเนี่ย <laughs> วายจริงเหรอซีสี่ซีสี่ก็ได้อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าอาวุธเมน ว้ายฮิลเลอร์ อ่ะกระทารอยแผลนะคะ อ่ะก็ได้อยู่ได้ตัวเดียวเองเหรอ มันไม่ได้ระหว่างทางเลยเหรอ จบอ่ะนะก็ก็ได้อยู่ อ่ะมาต่อนะคะก็มาหาอีกแล้วสิบนะคะทุกคนมาลุ้นกันโลที่หกสิบแล้วนะยังไม่ทองเลยระหว่างทางเอ๊ะเราทองไปหรือยังวะอ๋อทองสามสิบแรกนะแล้วก็ไม่มีอีกเลยตอนนี้ มาเหรออ่ะ ทองแล้วแหละหกสิบแล้วว่า ทองที่สองฉันจะต้องแปดสิบเลยเหรอ มาลุ้นไหม วุ้ยแต่ม่วงเร็วนะว้ายนี่ไงเออมาแล้ว ว้ายตัวอะไร ตัวอะไร ลุ้นกันหรือ อุ้ยสาธุสาธุอุ้ยเจ้าพ่อป๊อปของจริงของเขาแรงนะเนี่ย เจ้าพ่อมาแล้วดวงดีเลยเหรอ มาลุ้นกัน แสดงว่าฉันจะได้สามทองสินะถ้าฉันเปิดไปอีกหกสิบ โอ้ยตกใจหมดเลยอีเวนดิ ตกใจเวอร์ ไวโอเลตอีกแล้วเหรอ อย่าพูดเป็นลางสิขอตัวฮิวฮิวน้ำแข็งก็ได้นะ ไม่ ธนูน้ำแข็งเลิศ บอกแล้วจะเป็นเจ้าแม่น้ำแข็งนี่เบิ้ลสองตัวได้ไหมเออ ป๊บป๊บป๊บนี่เลิศเวลา เบนเน็ตเบนเน็ตธนูน้ำแข็งหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปอ่านนะคะเขาบอกว่ามันเป็นธนูซับเบนเน็ตนะคะ feel เบนเน็ตเบนใจ นี่เลิศ อ่ะนะคะมาแล้วอีกสิบโลโลที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะมาดูกันว่าจะให้โชคหรือเปล่า มา หาจากบัตรเครดิตครับแรงมาก <laughs> ก็กดไปละตอนนั้นอย่างเราเชื่ออยู่แล้ว ต้องทองเท่านั้น วิม่วงเร็วม่วงเร็วม่วงเร็วอ้ายว้ายคุณเชว้าย ว้าย ทองที่สามได้แตกแล้วค่ะเดี๋ยวเปิดล็อกหน้าทองที่สี่นะคะทุกคนนี่อุ้ยมันเฮงว่ะใครไม่เฮงแล้วคุณจะเฮง เดี๋ยวก่อนนะใครไม่เฮงแล้วใครจะเฮง <laughs> อุ้ยเธอตอนดึกๆว้าย ใครอ่ะ โลลาวาเหรอธาตุไฟไหม โอ้ ฉันอยากได้อีกตัวซีโร่อ่ะ ตอนดึกมันเปิดดีนะเธอตีสองตีสามเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้ว สองสองตัวอุ้ย อุ้ย ทองที่สี่เหรอ ทองที่ห้าไหม ไว้แรงมากคุณไม่เฮงแล้วใครจะเฮง ว้าย สองทองเลยเหรอ ว้ายเรื่องนี้ แรงมากใครไม่เฮงแล้วใครคุณไม่เฮงแล้วใครจะเฮง เลิศดิ เดียบอกแล้วเพราะคุณเชเหรอเพราะคุณเชคุณทอยหรือเปล่าเนี่ยสมัครสมาชิกวันนี้นะคะ เออโลลาวากับกงจักรอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่งแรงมากสองทองมีอยู่จริง เนี่ยเห็นไหมหลังจากที่ฉันเกียร์มานานฉันก็ได้แล้วสี่ทองหวานๆหนึ่งแมตช์เออ เบิ้ลทองโชว์ไปเลยหนึ่งแมตช์นะคะอภินิหารมีทุกอย่าง เจ้าพ่อคนใหม่เหรออืมเจ้าพ่อคนใหม่กำเนิดขึ้นอีกแล้วเหรอแรงมากนะเรื่องนี้ อ่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดอีกเก้าโลให้มันครบแปดสิบนะคะฉันฉันกลัวเปิดสิบแล้วมันจะเป็นหนึ่งทับแปดสิบตลอดนะคะไม่มันไม่สวยนะคะเราจะต้องแต่เปิดทีละสิบแบบมันก็ลุ้นอยู่นะเรื่องนี้ อ่ะเดี๋ยวเปิดอีกเก้านะคะ ตอนนี้ฉันไม่มีดาบน้ำแข็งนะคะ เออหอกฮิวคิวนี่โอ้ฉันก็เหลือไม่กี่อย่างนะพูดกันตรงๆ อ่ะมาลุ้นละกันว่าวันนี้มันจะออกอะไรหวังอะไรหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันก็มีหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากจะได้นะนะ แต่ถ้าอาวุธ top ๆก็ต้องเคียวอะนะคะที่ยังฉันยังไม่มีตอนเนี้ย เออ เดี๋ยวมาดูกันเนี่ย เปิดทีละหนึ่งนะคะเพราะว่านั่นแหละเราจะเปิดเก้าอัน มาดูว่ามันจะออกไหมหนึ่งทองยังออกนะแรงหรอ ฉันว่าก็ฉันว่าน่าจะออกแปดสิบเลยฉันว่าเรื่องนี้ อุ้ยม่วงเหรอ แดงไหมอุ้ยม่วงเลยเหรอ โอ้ยธนูกายภาพนะคะ ม่วงเร็วไปไหมเออ เปิดไปเหรอ ถ้าม่วงเร็วอ่ะมันมันก็จะทองเร็วนะคะ แต่ถ้าม่วงช้าก็ไม่ทองเลย แต่บางทีอาจจะม่วงแล้วก็ขึ้นไปทองแบบเร็วๆก็ได้นะเออ กี่โลละสามสี่โลแล้วแม่ ก็เปิดเรื่อยๆนะ ครบแปดสิบไปยัง <laughs> ครบยังแปดสิบวิ เซฟแปดสิบอะหรออี ม่วงอะ เงียบปิ้ง ฉันว่าไม่ออกแล้วแหละนะคะ เจ้าพ่อป๊อปอุ้ยเจ้าพ่อป๊อปยังอยู่นี่ หรือว่าคุณเชไม่อยู่ว่าคุณเชให้นะคะเออ โอ้ เมื่อวานนะใครไม่อยู่ดึกนะไม่ได้อดเห็นของดีนะคะเมื่อวานน่ะจะบอกให้ <laughs> เออ ยิง มายังแปดสิบยังเนี่ย ไม่ครบอีกเหรอ ไม่ยังไม่ครบอีกเหรอกิโลแล้วเนี่ย เหนื่อยละ อ่ะอีกสองโล เอามา เติม ออกไหมออกสองทองเลย ไม่ออกอ่ะอ่ะโลนี้แหละนะคะแปดสิบ <laughs> เหี้ยมากอี แรงนะเนี่ยเปิดทีละโลมันไม่สูงต้องเปิดทีละสิบอ่ะโลที่แปดสิบมาดูการันตี SSR ขออะไรขอตัวใหม่ ถ้าเป็นเคียวกีด ถ้าเป็นกระทาน้ำแข็งคือเลิศ ถ้าเป็นอีเอลซ่าก็คือปัวถ้าเป็นคิวบิดจะรักมากนะคะ เออ มาดูกัน คิวบิดไหมอยากได้คิวบิดอยู่นะ <laughs> โอ้ยเจ็บ โอ้ my god แรงมาก โอ้ย โล ซี หนึ่งนะคะ โอ้โห ได้โล ซี หนึ่งซะงั้นนะสำหรับนี่นะคะอ่ะก็ครบนะคะแปดสิบโลแรกนะคะอ่ะมาดูผลประกอบการดีกว่านะคะว่า ทั้งแปดสิบโลฉันได้มากี่ทองนะคะสรุปแล้วนะสรุปแล้วฉันได้มาหนึ่งสองสาม
I knew you ready to Where are you going?
สี่
Are you done
นะคะห้านะคะ
going?
ได้มาห้าทองนะคะแปดสิบโลนะคะแล้วก็มีการันตีสามสิบโลได้ เอ เอส อาร์ ทองหนึ่งนะคะเรื่องนี้ ได้แทงมา ซี หนึ่งนะคะทุกคนปัวไม่ไหวเออแต่ระหว่างทางก็คืออีปุ่มก็คือ ซี สาม นะคะอืมเมื่อวานนี้มันออกมารัวๆเลยนะคะทุกคนอาวุธ เอ เอส อาร์ นะเรื่องนี้อ่ะประมาณนั้น ได้มาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ได้มาห้าชิ้นแต่ซ้ำหนึ่งอะเนาะแต่ก็ใหม่ๆก็ก็ดีอยู่นะก็ถือว่าก็ถือว่าโอเคนะแปดสิบโลรอบแรกนะคะ เปิดแปดสิบสักรอบก็โอเคนะฉันว่าเรื่องนี้อืมก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีกับการเปิดกาชาเกมนี้ละกันนอกจากเกชาแล้วเรายังมีแมทริกด้วยนะคะเราต้องมาลุ้นแมทริกกันอีกนะคะทุกคนเออนะอ่ะเดี๋ยวสำหรับเนเมซิสก็ต้องรอดูว่าฉันจะเก็บเพชรได้แค่ไหนกันนะคะเรื่องนี้โอเคขอให้คนโชคดีนะคะกับการเปิดกาชาเกมหอคอยมหัศจรรย์นะคะ Tower of Fantasy นะคะเรื่องนี้อืม